คุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมอาบน้ำฝักบัวแรงจนแสบผิวไปหมดเลย หรือว่าจะไปนั่งโถสุขภัณฑ์แล้วบีบก้นน้องร้องอ้าวเพราะฉะนั้นถ้าอยากแก้ปัญหาตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ กลับมาพบอีกแล้วนะครับในช่วงของชี้เป้าไอเทมเด็ดครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นไอเทมเด็ดๆโดนๆอะไรของ HAFELE และบอกเลยว่าช่วงนี้น่าสนใจมากๆครับ นั่นก็คือสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะครับและผมเชื่อว่านะครับความสุขเล็กๆน้อยๆของเรานะครับเริ่มต้นจากห้องน้ำนะครับ ผมเชื่อว่าคนนะครับเคยน่าจะเจอนะคือเข้าไปในห้องน้ำเปิดฝักบัวครับแล้วน้ำก็ไหลแรงใช่ไหมครับหรือว่าจะเป็นการนั่งทำกิจอยู่แล้วต้องมานั่งเกร็งตัวทุกครั้งเลย แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปครับ เพราะฉะนั้นอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไอเทมแรกครับคือชุดฝักบัวสายอ่อน เราได้รางวัลนะครับ Red Dot นะครับ Design Award ปี 2018 นะครับสาขาการออกแบบเลยครับ อันดับแรกครับ ปรับได้ทั้งหมด 3 ระดับครับ เป็น touch แบบนี้เวลาปรับระดับนะ เราแค่แตะแบบนี้ครับ และยังไม่พอเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับวัสดุนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับก็งามสวยนะครับ และด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นสีขาวมาพร้อมกับวัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับ ABS แบบนี้ที่สำคัญครับเห็นหัวตรงนี้ไหมฮะหัวตรงนี้นะครับเป็นซิลิโคนด้วยในกรณีเวลารูมันอุดตันนะครับ เพียงแค่เปิดน้ำแล้วก็เอามือขยี้แค่นี้ก็สามารถทำความสะอาดนะครับได้ง่ายมากๆเลยครับ เรามาให้กันเป็นเซตเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝักบัวนะครับเป็นสายหรือว่าจะเป็นคอของฝักบัวนั่นเองครับพร้อมรับประกันนะครับการรั่วซึมถึง 5 ปีไปเลยครับผม และที่สำคัญครับสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับและไอเทมชิ้นถัดไปครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ผมต้องบอกว่าชิ้นนี้ขายดีมากๆเลยครับ PC เนี่ยเติมของกันไม่ไหวไม่ไหวเลย นั่นก็คือสายฉีดชำระตัวนี้นี่เอง สายฉีดชำระตัวนี้บอกเลยว่าน้ำนุ่มสบายนะครับ ทุกการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะแรงนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบหนัก ซึ่งต้องบอกว่าสายฉีดชำระตัวนี้นะครับ หัวนะครับเป็นวัสดุนะครับพลาสติก ABS ครับมาพร้อมกับข้อแขวนแล้วก็สายฉีดชำระตัวนี้มาให้แบบครบเซตกันเลยทีเดียวครับสีโครเมียมครับแข็งแรงทนทานนะครับต่อรอยขีดข่วนด้วยนะครับ แล้วก็สินค้าชิ้นนี้รับประกันการรั่วซึมถึง 2 ปีเต็มครับผม ต่อไปครับที่ผมจะแนะนำเลยครับนั่นคือ h e f l e Comfort Seat กันเองครับผมโอ้รุ่นนี้นะครับเป็นฝารองนั่งนะครับโถสุขภัณฑ์นะครับ เห็นแบบนี้ตัวบอกเลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่พอเปิดมานะครับ อันดับแรกเจออะไรรู้ไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่มัน curve อย่างนี้นะครับโอ้ยบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเขาออกแบบมานะครับให้เหมาะกับสรีระของผู้นั่งนะครับ1ครับเรานั่งปุ๊บเราจะสบาย ไม่พอนะครับ2นะครับเราลดอาการเมื่อยล้าด้วย 3 ไม่ต้องเกร็งตอนนั่งนี่คือข้อดีของฝารองนั่งโถสุขภัณฑ์ HAFELE Comfort Seat ชุดนี้นะครับยังมีระบบ soft close อีกด้วยนั่นคือ การเปิดปิดนะครับแบบนุ่มนวลนะครับลดการกระแทกเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานของฝารองนั่งนะครับและต้องบอกเลยว่านะครับบ้านใครนะครับที่เขาเรียกว่าใช้แล้วนะครับ ฝาตรงนี้เนี่ยมีรอยร้าวนะครับหรือว่ามีคราบสีเหลืองครับผมแนะนำครับเปลี่ยนเถอะครับเพราะเนื่องจากว่า 1 นั่งสบายแล้ว2นะครับเพิ่มความสะอาดของโถสุขภัณฑ์ในบ้านของเราอีกด้วยที่สำคัญผมชอบนี้มากเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ ติดตั้งง่ายเพราะผมมีวิธีการติดตั้งให้ครบหมดเลยอุปกรณ์ครบเซตติดตั้งก็ง่ายไม่พอนะครับแล้วต้องบอกว่าชิ้นนี้นะครับเรารับประกันเต็มๆไปเลย2 ปีเต็มครับส่วนใครที่อยากดูวิธีการติดตั้งก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับที่ h e f e l e I Can Do นะครับที่ลิงก์ด้านล่างเลยเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับนี่ครับนี่เลยสายน้ำดีไนลอนนะครับใครที่ประสบปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำรั่วซึมนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้แทนได้เลยแต่ผมขอบอกก่อนนะข้อดีของสายน้ำดีไนลอนคืออะไรครับอย่างแรกครับไม่เป็นสนิม2ครับสามารถงอได้แบบนี้ที่สำคัญครับคืนรูปเดิมได้ด้วยเห็นไหมครับและยังไม่พอเท่านั้นนะครับไม่เป็นคราบตะกันอีกด้วยยังไม่พอเท่านี้มีอีกนะครับนั่นคือตัวนี้จะทนแรงดันน้ำได้สูงมาพร้อมกับทนอุณหภูมิได้สูงสุดๆไปเลยครับและนี่คือ4ไอเทมเด็ดครับผมโอ้โหที่บอกว่านี่คือแค่น้ำจิ้มนะครับส่วนใครที่อยากรู้ว่ามีดีไซน์แบบไหนหรือรวมไปถึงนะครับมีดีไซน์ที่อัปเดตขึ้นมาแนะนำเลยครับว่าต้องมาดูที่นี่ครับที่ h e f e l e Design Studio ทุกสาขาและร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศส่วนใครที่อยู่บ้านสามารถเข้ามาช้อปปิ้งกันได้นะครับที่ www.hafelehome.co.th กันนั่นเองครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับน่าเสียดายมากๆนะครับจากในช่วงของชี้เป้าไอเทมเด็ดครับซึ่งครั้งหน้านะครับจะเป็นไอเทมเด็ดๆโดนๆอะไรเดี๋ยวมาเจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ